โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทั้ง ยี่สิบสอง ท่านแรกด้วยนะคะ วันนี้มาช้านิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีคุณหนุ่ยด้วยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ หกห้าศูนย์ อาร์ ได้เลยค่ะลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นตัว ซี บี อาร์ ตอนนี้มีเข้ามาใหม่ สอง คันแล้วนะลูกค้า เดี๋ยวฟ้าพาไปชม เดี๋ยวขออนุญาตไล่ห้องฝั่งนี้ให้ดูก่อนนะคะ ซี บี อาร์ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวพาไปให้ชมเลยว่ามีคันไหนเข้ามาใหม่ มีคันไหนปรับราคาแล้วบ้างนะคะ ร้านพี่มีรถถังไหมครับ ร้านขายบิ๊กไบค์นะคะลูกค้า อ่า แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ได้เลยค่ะ นี่เลยจอดเขียวอยู่หน้าร้านเลยนะคะลูกค้าเดี๋ยวฟ้าไล่ให้ดูเลย อ่ะเข้ามาแล้วก็ทักทักทายกันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านเลย ตอนนี้อยู่กับเซลฟ้านะคะ ลูกค้าที่ร้าน Thunderbike พระรามห้าค่ะ ร้านเรานะคะ ลูกค้าซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสองนะคะ คุณภาพดีและราคาถูกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คันค่ะ ร้านเรานะคะเปิดบริการตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะสำหรับท่านใดที่ไม่ทราบเส้นทางมาร้านของเราค่ะ สามารถ search ได้จาก Google Map นะคะโดยพิมพ์คำว่า Thunderbike เป็นภาษาอังกฤษนะคะท่านก็จะพบกับแผนที่เส้นทางมาร้านของเราค่ะ ร้านเรานะคะลูกค้ามีเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ธันเดอร์ ขีด ซูเปอร์ไบค์ ดอท คอม นะคะสามารถเข้าไปอัปเดตรายละเอียดรถ ราคาเงินดาวน์และราคาเงินผ่อนได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะคะหากลูกค้าท่านใดที่ไม่ทราบเว็บไซต์ สามารถ search ได้ที่หน้า Google นะคะโดยพิมพ์คำว่า Big Bike ค่ะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะคะท่านก็จะพบกับเว็บไซต์ของเราอยู่ที่หน้าแรกของ Google ค่ะ ร้านเรานะคะลูกค้ามี Channel YouTube นะคะลูกค้าชื่อ Channel Thunderbike เป็นภาษาอังกฤษนะคะสามารถเข้าไปเยี่ยมชมคลิปรีวิว และคลิปรอบคันนะคะและฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel เราด้วยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางค่ะลูกค้าเรามี Facebook Fanpage นะคะซึ่งเรากำลัง liveสดอยู่ณขณะนี้นะคะสามารถเข้าไปเยี่ยมชม และอัปเดตรถเข้าใหม่ได้ทุกวันเลยนะคะพวกเราขอฝากทุกท่านเข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยค่ะลูกค้าอย่าลืมกดคำว่า see first หรือว่าเห็นโพสต์ก่อนนะเพื่อที่จะไม่พลาดสำหรับการติดตามค่ะ นะหากลูกค้าท่านใดนะคะต้องการทราบรายละเอียดตัวรถและเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์นะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทาง Inbox หรือว่า ไลน์ Official ได้ตลอดเวลาเลยค่ะลูกค้าพวกเรายินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ให้บริการลูกค้าทุกๆท่านเลย นะอ่ะสวัสดีทั้ง สี่สิบแปด ท่านด้วยนะคะมีฟอร์ซ่าไหมตอนนี้สายสกูตเตอร์หมดเลยค่ะลูกค้านะตอนนี้หมดเลยแต่ว่ารอติดตามนะพี่ตีกำลังคัดรถใหม่ๆเข้ามาเยอะมากๆนะคะอ่ะท่านใดอยากชมคันไหนอยากชมรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะใน liveสดอาจจะพาไม่ดูทั่วถึงกันเนาะลูกค้าเพราะที่ร้านมีรถเยอะมากๆเลยนะคะอยากชมรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะทักหาทีมเซลล์ได้เลยนะคะ อ่ะเริ่มกันเลยนะคะลูกค้าเมื่อกี้มีคนถามหาเจ้า แซด เอ็กซ์ หก อาร์ นะคะเรามีทั้งหมดสองคันให้เลือกนะคะลูกค้าคันแรกนะคะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ค่ะราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเป็นรถ เอ่อปีสิบเก้าเลขไมล์วิ่งมา เก้าพัน กิโลค่ะอ่า ประมาณนี้เลยนะคะหรืออีกหนึ่งคันนะคะคันนี้มีการสะบัดมาแล้วนะได้ท่ออาคามาแล้วนะคะล้อเป็นสีทองอ่า คันนี้นะคะราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทนะคะเลขไมล์วิ่งมา หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลค่ะคันนี้นะคะมีการสะบัดไฮเปอร์โปรมาแล้วนะมีติดตัวอ่ายึดโทรศัพท์มาแล้วนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะสภาพสวยๆเลยนะลูกค้าท่านใดถูกใจแวะมาดูรถหน้าร้านได้เลยเจ็ดเก้าห้ายังไม่มีเข้ามาเลยค่ะตอนนี้มีตัวเจ็ดเก้าหกนะคะ อ่ะมาไหนๆก็ไล่ อาร์ หก ให้ชมกันเลยเนาะตอนนี้มีทั้งหมดสี่คันให้เลือกนะคะสีดำคันแรกค่ะลูกค้าคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งหมื่น กิโลอ่าดำรอดุมาเลยนะคะสำหรับเจ้า อาร์ หก นะคะหรืออีกหนึ่งคันนะคะก็มีเหมือนกันนะปี สองพันสิบเก้า ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเลขไมล์วิ่งมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลอ่าถูกใจคันไหนนะเลือกได้เลยลูกค้าเลขไมล์ต่างกันแค่ หนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะคะท่านใดที่สะดวกแวะมาดูรถหน้าร้านได้เลยนะคะ โอเคค่ะไปกันต่อนะคะลูกค้า อาร์ หก สีน้ำเงินนะมีสองคันค่ะลูกค้าคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้าเห็นไหมเอ่ยนะไปโดนแดดสีไปแล้วนะคะเดี๋ยวแก้ไขให้เลยค่ะลูกค้าท่านใดสะดวกมาดูรถหน้าร้านนะคะวิ่งเข้ามาได้เลยนะ ถัดมาค่ะลูกค้า อาร์ หก ปี สองพันสิบเก้า ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะเลขไมล์คันนี้วิ่งมา เจ็ดพัน กิโลนะคะท่านใดถูกใจเนาะแคปเจอหน้าจอได้เลย อ่ะ สวัสดีคุณตั้มด้วยนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะคะ อ่ะมาดูกันต่อค่ะสำหรับเจ้า ซี บี อาร์ พัน อาร์ อาร์ โอ้โหบอกเลยว่ายังอยู่นะยังรอเนื้อคู่อยู่นะคะ สภาพคันนี้สวยจริงนะลูกค้าท่านใดที่แบบว่าดูในกล้องนะมาดูคันจริงได้นะคะสภาพสวยจริงๆนะคะอ่าไล่ให้ดูเลยนะที่สำคัญพี่ตีมีการปรับลดราคามาเรียบร้อยแล้วด้วยนะท่านใดที่กำลังตามหาอยู่เนาะ อ่ะ นี่เลยนะคะหล่อๆกันเลยนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะวิ่งมาที่ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลค่ะราคาเปิดอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะไม่ธรรมดานะสภาพใหม่ๆเลยค่ะลูกค้านี่เลยได้ท่อแต่ง เอ อาร์ มาเรียบร้อยด้วย นะคะท่านใดถูกใจเนาะ capture หน้าจอได้เลยนะคะ อ่า ไปกันต่อค่ะสำหรับ Panigale เก้าห้าเก้า เราก็มีนะคะมีสองคันนี้ให้เลือกเลย นะคันแรก wrap สติกเกอร์มานะคะแนวแนวนี้เลยนะเหมือนรถสนามไหมนะคะสวยมากๆค่ะลูกค้าคันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเปิดอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสภาพสวยๆเลยนะคะท่านใดอยากได้รายละเอียดของแต่งเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์ค่ะลูกค้าหรือท่านใดที่มีเอกสารอยู่แล้วพร้อมจัดไฟแนนซ์ละถ่ายรูปส่งเข้ามาคุยกับกับทางทีมเซลล์ได้เลย นะคะ อ่ะอีกหนึ่งคันค่ะลูกค้า Panigale เก้าห้าเก้า ปี สองพันสิบแปด ราคาเปิดอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสภาพนี้วิ่งมาเพียง สองพัน กิโลเมตรแท้ๆนะเหมือนรถมือหนึ่งเลยลูกค้าท่านใดถูกใจนะคะ capture หน้าจอได้เลย ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ อ่ะเดี๋ยวเดินไปก่อนเลยห้องฝั่งโน้นมีคนเรียกร้องกันเยอะนะคะสำหรับเจ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะเห็นไหม มีคนเอารถมาตี turn นะคะตีราคานะคะท่านใดมีรถอยู่แล้วเนาะนะคะเอามาตีราคามามาต่อราคาตี turn กันได้อ่าแม่ค้าลิ้นเริ่มพันกันแล้ว อ่ะมาตามคำขอค่ะสำหรับเจ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะคะตอนนี้มีสีดำเข้ามาเพิ่มหนึ่งคันนะคะคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะลูกค้าเลขไมล์วิ่งมา หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลค่ะ อ่า ประมาณนี้เลยนะคะลูกค้ามีตัวกันรอยเป็นคาร์บอนมาแล้วนะโอ้โหหล่อๆกันเลย นะถ้าในถูกใจแวะมาดูรถได้นะคะลูกค้าหรือท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการขนส่งนะ อ่าถูกใจ capture หน้าจอได้เลยนะคะ หรือจะเป็นอีกหนึ่งคันค่ะลูกค้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ คันนี้นะคะรถเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะเลขไมล์วิ่งมาเพียง แปดพัน กิโลนะคะสำหรับเจ้าคันนี้อ่า โอเคค่ะ ท่านใดถูกใจเนาะ capture หน้าจอได้เลยนะคะ ไปต่อค่ะลูกค้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ก็เหลือสองคันเหมือนกันเลย เป็นคู่แฝดเลยนะ รถนะคะคันนี้นะคะเป็นรถจดทะเบียนปี สองพันสิบแปด ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์วิ่งมา เจ็ดพัน กิโลค่ะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ได้ท่อแต่ง N Spec ไปพร้อมนะ ถ้าในถูกใจนะคะ capture หน้าจอได้เลยอ่า ไปต่อค่ะลูกค้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เริ่มต้นดาวที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าได้ท่อแต่งไดโวไปเลย ลั่นๆกันไปเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับเจ้าคันนี้ท่านใดถูกใจเนาะ capture หน้าจอได้เลย ไปต่อค่ะ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สิบสี่ นะคะ ลูกค้าราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แก้ไขราคาดาวนะคะ คันนี้เริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาท ได้ท่อแต่ง Leo Win ไปด้วย นะ อยากจะบอกว่าสีนี้เป็นรุ่นที่หายากแล้วนะ limited เลยนะ ถ้าในถูกใจเนาะ capture หน้าจอได้เลยนะคะ สวัสดีคุณเจ้ากบด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ มีค่ะ ลูกค้ารบกวนทักแชทนิดนึงนะคะ พอดีเมื่อต้นไลฟ์มีการพาไปชมเรียบร้อยแล้วนะคะมาไวเข้มไวจริงๆนะ ไปต่อค่ะลูกค้า ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบแปด ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะรถปี สองพันสิบแปด หล่อๆกันเลยนะคะ ท่านใดถูกใจ แวะมาได้เลย ได้ท่อแต่งโยชิไปด้วยอ่า นะคะแทบจะไม่ต้องแต่งเลยแล้วที่สสีดำคันนี้คือฮิตอยู่แล้วด้วยนะคะ สำหรับ ซี บี หกห้าศูนย์ อ่า ซี บี ห้าร้อย เอฟ นะคะแอบแม่ค้าพูดรวนๆแล้วนะ อ่ะ ไปต่อค่ะลูกค้า ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้ สีแดงเงาวิบวับมาเลยนะคะ ใหม่มากๆ เลขไมล์วิ่งมา หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ท่านใดถูกใจเนาะ capture หน้าจอได้นะคะ โอเคค่ะ ไปต่อนะคะสำหรับ เค ที เอ็ม Duke หกเก้าศูนย์ รถหายากเลยนะคะสำหรับคันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์วิ่งมา สองหมื่นสี่พัน กิโลอ่ะท่านใดถูกใจเนาะสามารถ capture หน้าจอได้เลยนะคะ ไปต่อค่ะลูกค้าสำหรับ Ninja สี่ร้อย ปี สองพันสิบแปด ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ เลขไมล์วิ่งมา สองหมื่นหกพัน กิโลค่ะลูกค้าสภาพสวยๆเลยอ่ะถ้าในถูกใจ capture ค่ะ อ่ะ มากันต่อนะคะลูกค้า แซด สามร้อย เราก็มีนะคะมีเป็นคู่แฝดกันเลยคันแรกปี สองพันสิบเก้า ราคาเปิดอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเป็นตัวคันนี้เลยนะคะถัดมาค่ะลูกค้าปี สองพันสิบแปด ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะเลขไมล์วิ่งมา แปดพัน กิโลค่ะ อ่ะไปต่อนะลูกค้า จี สามหนึ่งศูนย์ อ่า ปี สองพันสิบแปด ค่ะราคาคันนี้เปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะเริ่มต้นเป็นฟรีดาวน์นะคะลูกค้าสำหรับเจ้าคันนี้นี้เลยรอๆกันเลยนะท่านใดถูกใจนะสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยทัตนาตอนนี้ยังไม่มีเข้ามาเลยค่ะลูกค้าเดี๋ยวรอติดตามนะคะ อ่ะไปกันต่อค่ะนินจาสามร้อยปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทค่ะลูกค้าสีเขียวคันนี้สภาพใหม่มากนะลูกค้ารถวิ่งมาเพียง แปดพัน กิโลเท่านั้นนะคะท่านใดถูกใจเนาะสามารถ capture หน้าจอได้เลย ขอดูพี่ใหญ่ แซด เอ็กซ์ สิบ ด้วยนะครับตอนนี้ แซด เอ็กซ์ สิบ ติดจองเลยค่ะลูกค้าเดี๋ยวรอพี่ตีหารถเข้ามาใหม่นะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้ชมเลย นะคะ อ่ะอีกหนึ่งแถวค่ะลูกค้าสำหรับเจ้า Ninja หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันสิบสี่ นะราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์วิ่งมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลค่ะ แซด แปดร้อย เงินเดือน หนึ่งหมื่นสี่พัน ออกได้ไหมครับอายุ ยี่สิบสอง รบกวนทางแชทหาทีมเซลล์ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีทีมเซลล์คอยให้คำปรึกษานะคะ อ่ะไปต่อค่ะลูกค้าสำหรับเจ้า จี สามหนึ่งศูนย์ จี เอส ปี สองพันสิบแปด ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ Ninja สี่ร้อย มีเป็นตัวนี้นะคะ อ่ะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะแอบให้ดูเรทผ่อนก่อน <laughs> อยากจะบอกว่าเดี๋ยวมีลูกค้าเข้ามาดูด้วยนะลูกค้านะท่านใดสะดวกเนี่ยรีบเข้ามาดูที่หน้าร้านเลยอยากจะบอกว่ารถสวยจริงๆนะบางทีในกล้องโทรศัพท์ถ่ายเนี่ยบางทีมันอาจจะสีเพี้ยนกันบ้างนะคะลูกค้ามาดูรถค่ะลูกค้าใหม่มากจริงๆนะคะที่สำคัญที่ร้านเรามีการันตีหมดนะคะลูกค้าเครื่องยนต์ระบบไฟเนี่ยมีการันตีให้ถึงหนึ่งเดือนเลยนะคะท่านใดที่สนใจมาดูรถได้เลย นะคะ ไปต่อค่ะลูกค้าสำหรับ อาร์ สาม ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะเลขไมล์วิ่งมาเพียง สี่พัน กิโลนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ อีกหนึ่งคันนะคะ จะเป็นตัว แซด สี่ร้อย ปี สองพันสิบเก้า ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้สภาพสวยนะ เลขไมล์วิ่งมาเพียง สามพัน กิโลค่ะลูกค้า นะ ท่านใดที่เป็นสาย naked เนาะ สามารถมาดูได้นะ นะ รุ่นยอดฮิตยอดนิยมเลยนะคะ อ่ะ อีกหนึ่งคันค่ะลูกค้า นินจา หกห้าศูนย์ เค อาร์ ที ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กรณีติดแบ็คลิสต์เดี๋ยวทักมาคุยกับทีมเซลล์ก่อนนะลูกค้านะคะ เดี๋ยวทีมเซลล์จะคอยให้คำแนะนำนะคะ ห้าร้อย อาร์ มีสีแดงค่ะ นี่เลย หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ rate ผ่อนคร่าวๆประมาณนี้นะ นะถ้าในถูกใจเนี่ยฟ้ารบกวนให้ add ไลน์นิดนึงเนาะ จะมีพวกคลิปรีวิวให้ชมนะคะ มีรูปภาพเพิ่มเติมให้ดูนะ ใน liveสดอาจจะไม่ได้พาชมทั่วถึงนะ อ่ะ หกห้าศูนย์ อาร์ ตอนนี้มีคันสีน้ำเงิน คันนี้ราคาเปิดที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ rate ผ่อนประมาณนี้เลยนะคะ อ่ะ อีกหนึ่งคันนะคะ จะเป็นคันนี้เลย นี่คือเข้าใหม่ล่าสุดนะคะ เปิดราคาให้ชมก่อนเนาะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หกห้าศูนย์ เอฟ ค่ะลูกค้า ราคาจะเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อ่ะ ให้ดูเรทก่อน พอดีเมื่อกี้ไล่ไล่ไปให้หนึ่งรอบแล้ว รอบนี้อาจจะไวนิดนึงนะ ท่านใดที่ถูกใจคันไหน capture หน้าจอทักเข้ามานะคะ อ่า อ่ะ ปี สิบแปด ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้มีให้ชมประมาณนี้เลย เดี๋ยวไปดูห้องฝั่งนู้นกันต่อค่ะลูกค้า นะที่ร้านเนี่ยมีรถให้เลือกชมมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คันเลยนะ มีแทบทุกรุ่นนะคะ อยากจะบอกว่าช่วงนี้คนหารถเยอะเยอะด้วยเนาะ ท่านใดถูกใจคันไหนอยากชมรุ่นไหนทักแชทมานะคะ อ่ะ ขออนุญาตไล่แซดพันสักครู่เมื่อกี้เห็นผ่านๆเนาะว่ามีคนถามหานะ นะคะ นะ ใครพิมพ์ขึ้นมานี้มองเห็นทุกคอมเมนต์นะคะ ลูกค้าอยากดูรุ่นไหนพิมพ์ขึ้นมาได้เลยนะคะ อ่ะ สำหรับ แซด พันนะคะ ตอนนี้มีสีเขียวคันนี้นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์วิ่งมา สี่พัน กิโล รถปี สองพันสิบหก ค่ะลูกค้านะ ได้ท่อแต่งแน่นๆเลยนะคะ ของแต่งมากกว่า สิบ รายการเลยค่ะ นะ ท่านใดถูกใจ capture หน้าจอเลย โอเคค่ะ หรือจะเป็นในส่วนของแอบกระซิบ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย ติดจองเรียบร้อยนะคะ รุ่นยอดนิยมจริงๆนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวตอนนี้มาดูกันที่ เอฟ แปดร้อย จี เอส ปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าเลขไมล์วิ่งมา สามหมื่นแปดพัน กิโล นะคะ นี่เลย อาวันโฉมปัจจุบันตอนนี้หมดเลยนะคะ ขอดูไทรอัมหน่อยได้เลย เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวฟ้าพาไปชมนะคะ อ่ะสำหรับสาวกเทวิลนะคะ ลูกค้าเรามีรถเข้ามาแล้วนะ อยากจะบอกว่าหล่อๆดุๆเลยนะคะ คันนี้รถปี สองพันสิบห้า ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถ capture หน้าจอได้เลย อ่ะ มาดูรุ่นเล็กของเราบ้างนะคะสำหรับเจ้า อี อาร์ หก เอ็น เนาะตอนนี้มีเข้ามาแล้วนะคะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างยอดนิยมนะ คันนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบสาม ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะคะ อ่า ไปตัวไหนต่อดีอ่ะ แซด เก้าร้อย แล้วกันค่ะลูกค้านะอยู่ข้างๆกันเลยนะคะ อ่ะไล่ตั้งแต่สีดำเลยค่ะ แซด เก้าร้อย ปี สิบเจ็ด ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์วิ่งมา หกพัน กิโล ของแต่งนี้บอกเลยว่าแน่นๆนะคะลูกค้า นะคะนี่เลยนะคะได้กันสะบัดไฮเปอร์โปรไปด้วยนะหล่อๆกันเลยค่ะ จี เอส เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ สีดำยังอยู่ไหมยังอยู่นะคะ นี่เลยอ่ะ แอบแวะให้ชมก่อนอยู่ด้านหลังพอดี ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถปี สองพันสิบแปด นะ ท่านใดถูกใจรีบทักเข้ามานะคะ ไปต่อค่ะ ลูกค้า แซด เก้าร้อย คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด อาร์ เจ็ด ยังไม่มีเลยนะคะ ลูกค้า อาร์ เจ็ด ยังไม่มีเลยแต่มี อาร์ หก นะ ลูกค้าท่านใดถูกใจทักเข้ามาได้นะคะอ่ะ แซด เก้าร้อย ปี สิบแปด ราคาเปิดที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เอส พัน ยังไม่มีเลยค่ะ ลูกค้าหายากมากเลย พี่ติกำลังคัดเลือกให้อยู่นะคะ ไปต่อค่ะลูกค้า แซด เก้าร้อย ปี สิบแปด ราคาเปิดที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อืม อีกหนึ่งคันค่ะ สีดำ ปี สองพันสิบแปด ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าที่ร้านนี่มีรถให้เลือกหลายรูปหลายรูปแบบนะ อ่ะแวะมาให้ชมฮาร์เลย์เนาะปกติไม่ค่อยได้แวะนะคะลูกค้าสำหรับฮาร์เลย์ตอนนี้มีทั้งหมดสามคันนะคะลูกค้าไล่ตั้งแต่คันแรกเลยสำหรับเจ้า Softail ปี สองพันสิบ อ่าขออภัยค่ะ สองพันเก้า นะคะรุ่นแรกๆเลยนะคะราคาเปิดอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเลขไมล์วิ่งมา สองหมื่นเก้าพัน กิโลนะคะสภาพสวยๆเลยอ่า เสียงฟ้าเสียงพอมากต้องเข้าไปชมขอบคุณค่ะลูกค้าแวะเข้ามาได้นะร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มเลยนะคะมาเจอกันที่ร้านได้นะคะ อ่ะคันนี้นะคะลูกค้ารถเนี่ยเป็นรถทะเบียนตองเก้าด้วยนะคะพี่ตีให้ไปพร้อมเลยนะคะราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะท่านใดถูกใจเนาะสามารถทักแชทเข้ามาได้หรือมาต่อรองราคาหน้าร้านได้เลยนะคะ ไปต่อค่ะลูกค้าสำหรับ Harley Road Glide นะคะลูกค้าจดทะเบียนคันนี้ใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะลูกค้าราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทนะคะเริ่มต้นดาวที่ สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะเลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียง สามพัน กิโลนะคะใหม่มากๆท่านใดพอสนใจเนาะทักแชทเข้ามาได้นะ อยากเห็นตัว Scrambler พันร้อยอ่ะแอบให้ชมคร่าวๆนิดนึง <laughs> เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตไล่ฮาร์เลย์ฝั่งนี้นิดนึงนะคะอ่ะอีกหนึ่งคันค่ะลูกค้าสำหรับเจ้า สี่สิบแปด นะคะลูกค้าปี สองพันสิบสี่ ราคาเปิดอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเลขไมล์วิ่งมา สองหมื่นสามพัน กิโลนะคะท่านใดถูกใจแนวไหนเนาะสามารถทักแชทมาได้เลยนะคะ อ่ะไปต่อจะสำหรับ Scrambler พันร้อยนะคะนี่เลยสีเทาคันนี้กล้องโฟกัสไหมเอ่ย อ่ะดูราคากันเลยค่ะรถนะคะจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเลขไมล์วิ่งมา หนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะคะเริ่มต้นดาวที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นี่เลย ใหม่มากจริงๆนะลูกค้านะคะดูได้เลยแทบจะไม่มีรอยเลยนะคะใหม่มากอ่ะท่านใดถูกใจเนาะ capture หน้าจอเลยนะคะ ไปต่อค่ะลูกค้าสำหรับ เจ็ดเก้าหก ยังอยู่นะคะปี สองพันสิบสี่ ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้นะสำหรับท่านไหนที่เครดิตดีอยากผ่อนระยะสั้นอยู่แล้วเริ่มต้นฟรีดาวไปเลยค่ะจัดกรุงศรีกันไปเลยออกรถง่ายๆกันไปเลย นะอ่ะไปฝั่งไทยอ้ำกันบ้างแถวยาวเลยค่ะ นะคะสำหรับไทยอ้ำมีเยอะมากๆนะคะเดี๋ยวไล่ทีละคันเลยนะคะ อ่ะไปเลยค่ะลูกค้าคันแรกนะคะลูกค้า Street Twin นะคะรถปี สองพันสิบหก ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเริ่มต้นฟรีดาวกันไปเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ หรือจะเป็นในส่วนของตัว ที ร้อย Black ก็มีนะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะนี่เลย เลขไมล์วิ่งมา สามพัน กิโลเท่านั้นนะคะ อ่ะ หรือจะเป็นในส่วนของตัว ที ร้อย ก็มีนะคะตัวธรรมดาก็มีปี สองพันสิบเก้า ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเลขไมล์วิ่งมา หกพัน กิโล นะคะถูกใจรุ่นไหนอยากอ่าอยากดูรุ่นไหนมาดูรถได้นะคะ อีกหนึ่งคันค่ะลูกค้า Street ครับปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้ ไปต่อค่ะลูกค้าสำหรับ Street Triple เจ็ดหกห้า นะคะตอนนี้มีสีดำนะคะแล้วก็มีสีเทาสองคันสีดำคันนี้นะคะราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะคะเลขไมล์วิ่งมา สี่พัน กิโลค่ะลูกค้าท่านใดถูกใจสามารถ capture หน้าจอได้เลยนะคะ อ่ะอีกหนึ่งคันนะคะลูกค้าเห็นไหมเอ่ยมีกระเป๋าเล็กๆมาด้วยนะคะคันนี้ของแต่ง Triumph นะนะลูกค้านี่การันตีมาเลยว่าของแต่งเป็น Triumph หมดเลยนะคะปี สองพันสิบแปด ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อ่า อีกหนึ่งคันนะคะปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะสำหรับฝั่ง Triumph นะคะมีให้เลือกเยอะมากๆนะท่านใดถูกใจรุ่นไหนอยากดูรุ่นไหนหรืออยากรอรุ่นไหนทักแชทมาแจ้งทีมได้เลยนะถ้ากรณีมีรถเข้ามานะคะเรามีทีมคอยโทรแจ้งลูกค้าตลอดเลยนะนะเผื่อบางคนถามหารุ่นนั้นรุ่นนี้นะคะลูกค้าถ้ามีเข้ามานะคะแจ้งได้เลย อ่ะไปต่อค่ะสำหรับ Imperial สี่ร้อย ปี สองพันยี่สิบ คันนี้เลขไมล์เนี่ยวิ่งมาเพียง แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลนะลูกค้าราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อ่ะ ใส่ไม่แพ้กันเลยนะคะ อ่ะวันนี้ขอปิดที่ที่คันนี้แล้วกันเนาะลูกค้าสำหรับ Royal Enfield จี ที ห้าสามห้า รุ่นเล็กเลยนะคะลูกค้าท่านใดถูกใจกำลังตามหานะราคาเปิดอยู่เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเป็นรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์คันนี้วิ่งมา เจ็ดพัน กิโลเมตรนะคะลูกค้าท่านใดถูกใจเนาะ capture หน้าจอเลยค่ะ อ่ะคร่าวๆสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยค่ะลูกค้า เรามีหลากหลายรุ่นหลากหลายสไตล์ให้ลูกค้าเลือกนะคะ ถ้าท่านใดที่กำลังตามหาเนาะรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะคะสภาพสวยสภาพดีนะคะ ลูกค้ามาดูรถที่หน้าร้านได้เลยนะคะลูกค้าหรือท่านใดที่มาไม่ถูกนะ search คำนี้เลยค่ะลูกค้า Thunderbike พระรามห้านะคะลูกค้าร้านเราเปิดบริการตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มเลยนะคะท่านใดถูกใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ วันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ liveสดรอบหน้านะคะ ลูกค้าขอบพระคุณค่ะ